Minecraft Update 1.21.111 มีอะไรบ้าง ไปดู ของตกแต่ง copper เยอะมาก อัปเดตนี้สามารถนำ copper ingot มาย่อยเป็น copper nugget ได้ ส่วนของที่มาใหม่ก็จะมี copper torch copper lantern copper bar copper chain และเพิ่มการเกิด oxidation ของสายล่อฟ้าด้วย ถ้าทุกคนสงสัยเกี่ยวกับการเกิด oxidation เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมทองแดงจากสีส้มๆแบบนี้กลายเป็นสีเขียวได้ โดยบล็อกทองแดงจะเกิด oxidation ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็น oxidized copper แบบนี้ นี่แหละเหตุผลกำจัดคราบ oxidize ได้ โดยการใช้ขวานคลิกไป แบบนี้ หรือถ้าทุกคนอยากหยุดการเกิดคราบ oxidize สามารถใช้รวงผึ้งในการแว็กซ์ได้ หรือจะใส่ในโต๊ะ craft แบบนี้ก็ได้เช่นกันบล็อกก็จะหยุดการเกิดคราบ และจะอยู่คงทนแบบนั้นไปตลอด ต่อมา Copper Golem วิธีการ craft ก็จะใช้บล็อก copper และหัวฟักทองแกะสลัก การทำงานของน้องคือ เมื่อเรา spawn น้องมา น้องจะเกิดมาพร้อมกับกล่องทองแดง ซึ่งเราสามารถ craft กล่องทองแดงได้ด้วย เพื่อมาใช้กับน้องได้เหมือนกัน การทำงานคือน้องเป็นตัวแยกของ เมื่อเรานำของไปใส่ในกล่องทองแดง น้องจะหากล่องปกติบริเวณรอบๆ คือระยะแนวนอนไม่เกิน 32 บล็อก และแนวตั้งไม่เกิน 8 บล็อก คือเราสามารถทำทางขึ้นเพื่อให้น้องขึ้นไปข้างบนได้ด้วย น้องจะหาของที่เราใส่ไปในกล่องทองแดงนำไปใส่ในกล่องปกติที่มีไอเทมชนิดเดียวกัน น้องหยิบได้สูงสุดครั้งละ 16 ชิ้น ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ สูงสุดกล่อง แต่ถ้าน้องหากล่องไม่เจอ หรือกล่องที่มีไอเทมชนิดเดียวกันเต็ม น้องจะหยุดนิ่ง 7 วิ แล้วเริ่มค้นหาใหม่อีกครั้ง น้องสามารถเกิด oxidation ได้ เมื่อ oxidation จนครบ น้องจะกลายเป็นหุ่นนิ่งแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนท่าทางให้น้องได้ด้วย และสามารถฟื้นคืนชีพได้ โดยการเอาขวานไปคลิกที่ตัวน้อง 5 ครั้งแบบนี้ และอย่างต่อมา shelf มีแบบธรรมดา และแบบจ่ายไฟ ซึ่งพี่จะพูดแค่แบบธรรมดา shelf เป็นบล็อกเก็บของที่สามารถเก็บไอเทมได้สูงสุด 3 ช่อง แต่ละช่องเก็บได้เต็มจำนวน สูงสุด 64 ชิ้น และอย่างต่อมา อุปกรณ์ทองแดง มีดังนี้ การใช้งานดีกว่าหิน น้อยกว่าเหล็ก และชุดเกราะทองแดง ความทนทาน ดีกว่าหนัง น้อยกว่าเหล็ก และเกราะม้าทองแดงที่เพิ่มมาใหม่ สุดท้าย texture สีย้อมใหม่ แบบนี้ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ ถ้าตกหล่นหรือผิดพลาดก็สามารถเพิ่มเติม และขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้ว อิอิ